ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ น้องเดมี่ยิ่งโตหน้ายิ่งสวยเหมือนคุณยาย กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาไปแล้วสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวของลิเดียกับแมทธิว ที่ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ แถมยังหน้าตาเหมือนคุณยายเข้าไปทุกวัน โดยเฉพาะรอยยิ้มกับแววตา หลายคนบอกว่าเหมือนคุณยายเลยไม่มีผิด และล่าสุดคุณแม่ลิเดียได้มีการถ่ายรูประหว่างที่คุณยายอยู่กับน้องเดมี่โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องเดมี่ แอทเดมี่ดีน ทำให้เห็นความสดใสของทั้งสองคน จนบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ อาทิเช่น รู้แล้วว่าดวงตาของน้องเดมี่เหมือนใคร เหมือนคุณยายนี่เอง หน้าเหมือนคุณยายมากค่ะ น่ารักมากทั้งคุณยายกับน้องเดมี่คนสวยค่ะ โอ้ยเดมี่น่ารักเกินไปแล้วลูก ว้าวสวยคู่เลยค่ะ